เทศบาลนะคะ ตอนนี้ขอบคุณนะคะทางคณะจัดงานนะคะที่ทำให้เกิดงานดีๆวันนี้เกิดขึ้นนะคะ ทางผู้จัดการผู้จัดงานก็เหนื่อยนะคะทำเต็มที่เลยนะคะ งาน 3 วันนะคะ คุณลุงตั้งแต่วันที่ 8 ซึ่งเป็นการประกวดวัวก่อน เมื่อวานวันที่ 9 ประกวดควายในพื้นที่
กับควายเผือก
กับควายเผือกค่ะ วันนี้ก็จะเป็นควายจากทั่วประเทศนะคะขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจให้คณะจัดงานอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอได้หายเหนื่อยนะคะ เห็นพี่น้องมาร่วมงานกันเยอะๆนะคะท่านผู้จัดงานก็ได้หายเหนื่อยเนาะชื่นใจนะคะ จัดแล้วก็พี่น้องมาร่วมด้วยช่วยกันเยอะนะคะ พี่น้องวงการควายเอง แล้วก็พี่น้องเกษตรกรเองที่ให้ความสนใจในงานนะคะ มาร่วมงานกันทุกวันนะคะ แล้วก็เยอะทุกวันนะคะคุณลุงมากันไม่ขาดสายเลยนะคะ ทั้งวันกันเลย
ไม่ขาดสายเลยนะครับ แล้ว ซึ่ง การประกวดครั้งนี้ก็จะมีการ